จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวย
Wow.
สีสันแต่งเติมหัวใจทั้งคืน
ปลุกความเป็น สองพันสอง ราตรีในตัวคุณ หลังคุณแคทและคุณหญิงสองศิลปินได้ยินเพลงตัวเองถึงกับฉุดร่างกายตัวเองไว้ไม่อยู่ ลุกวาดลวดลายท่าทางโบกสะบัดผีเสื้อราตรีให้กระพือออกมากลางร้านอาหารงานนี้คนที่พบเห็นรวมถึงแฟนคลับนะคะ ได้กำไรกันแบบรัวๆ เมื่อเจอสองศิลปินตัวแม่กระพือปีกผีเสื้อแข่งกัน ยกมือถือขึ้นมาเซลฟี่ ลงวิดีโอกันทั่วหน้าเลยค่ะ
อะไรที่ร้อนร้อนก็คงไม่กวนหัวใจ อะไรที่ลึกๆก็คงจะจางหายไป อาจไม่ได้ชื่นที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยเหมือนที่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้าเปลี่ยนเป็นสีสันแต่งเติมหัวใจทั้งคืน